เอาด่านนั้นนะ
โอเคครับ
ด่านมัน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้อยู่กับเกม God Breaker กันต่อนะฮะ ไป เราจะไป เล่นด่านนั้นให้จบนะครับผม
อือ
เนี่ยจะเป็น part สุดท้ายนะฮะ เลยแล้วผม เฮ้ย
Merrick is the
ทดชุดแต่ง
ไป
machine god ruling over this
ใหม่อะ เพิ่งเห็น
เออหัวใหม่หัว
twisted version of evolution.
ใหม่แต่เสื้อเดิม
เฮ้ย
เสื้อใหม่เท่กว่าแต่ว่า
Time to show that slab of synthetic
ไม่เข้ากับหัว
มา
flesh who is the real alpha around here.
หัว ขวด มา
หัวขวดเลย หัวขวด ขวดเลย Increase Explosive Damage by 10% Burning เหรอ
อืม อืม โอเมก้าได โอ้โห ง้างนานไปไหมพี่
อยู่ไหนออกมา เออ ไอ้พวกเวร
โอ้โห กูจะสิงฝันไปดีเมื่อกี้ <laughs>
Gravity อะไร
เฮ้ย ได้ท่าลำแสงทศ ปิ้ว โอเค แปลว่าชัดแล้ว ถ้าเราอยากได้ skill คือเราก็ต้องสิงฝัน พอครบ 100% เราก็ต้องสิงเพื่อเอา skill ทางไหนนี่
อา
เอ๊ะ
อ๋อนี่
<laughs> โอเค
ดาบไม่เหมือนเดิม เอาแบบไปตายเร็วๆเลยไป โอ้โฮ หายเกลี้ยง
ไวจัดอะ โทษรอนี่รอนี่รอนี่ ไอตัวระเบิดนำมาก่อน ลุย แม่งมีเผาด้วยเหรอวะ ผมไม่เคยโดนเลย จนกระทั่งเมื่อกี้
ไอ้ตัวหลังไอ้ตัวหลังแอบลอย เฮ้ย easy ว่ะรอบเนี้ย
เฮ้ย เกมไวปะ
เราโหดแล้ว
เฮ้ย ถึงกาเดเตอร์แล้วเหรอ โอ้
เฮ้ยอะไรวะ
มาดิ
ขอเปิดก่อน
กูจัดการ
เลเซอร์ก่อน แต่ว่าอีกตัวหนึ่ง
โอ้ย ไอ้นี่ทับหัวกู เอาละ เอาพลังมึงมา ลำแสงทดดูนะ ปิ้ว
อุ๊ยสเออ stun ด้วยสวย อุ๊ยโอ้โฮโล่บัง กูเต็มร้อยแล้วไม่ได้สิงฝันนะ
อะไรไอกานิว ไอกานิว กูไม่ใช่กาบูแต่กูก็ซัดหน้ามึงได้
เฮ้ยมาแล้วขอสิงฝันหน่อยพวกเว
ก็คือถ้าเรากินในตัวหมัดเราก็ได้ท่าไรเดอร์พันแน่ๆ
อ๋อเป็นแต่ละชนิดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่ละสัตว์ก็ไม่เหมือนกัน
ว่าเราอยากได้อะไร มานี่ ไป
กูทำอะไรเนี่ย
แล้วกูก็จะเอา Rider Punch ต่อยพ่อมึง
เดี๋ยวทศพ่อมันจะตายแล้ว
เปี้ยง
เออ โอ้โห
ฝากด้วยกูจะปัด หมด
มาได้
เฮ้ยติดเขาติดเขาติดเขาติด
มาได้กูขอ เอาพลังกินมา
นั่นแหละ
กูได้อัตลักษณ์ของแกมาแล้ว <laughs> สรุปเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย
<chuckles> ไประเบิดตูม
ใช้เลยนะ
<chuckles> จะเอา stat นะแต่ว่า stat ไม่มีอะไร ดีเลย
เฮ้ยใจตรงกันจัด
โอ้โฮ
โอ้โหอะไรนักหนาไม่รู้
ติดไฟติดไฟกันหมดติดไฟกันหมด ติดไฟกันหมด ไปเต็ม 100% แล้วทีนี้กูขอก่อน
เอาอะไรบ้าง ได้พลังมาปะ
ได้ๆๆ Rider Punch
เฮ้ยแปลว่าเราเริ่มเล่นไปแล้วตอนเนี้ย
เออ กูมาดิ
วันรีบไปเถอะ
เอาไฟไปก่อนเลยพวกมึงอะ เฮ้ยกู Rider Punch ก่อนอื้อ ได้เอากูดะ
เรียบร้อย
Fire in the hole อ๋อเออมี skill
เราจะไม่เอาซะแล้ว
ว้ายกากทุกอันเลย
โธ่ มีใครเก่งกว่านี้ปะวะ
โอ้มีแต่กากๆอะ
ฮัลโหลบอสแล้วนี่โทษโอ้
เซ
เออ ไร
As the sun began to dim, the Coven intervened.
จบแล้วชีวิตมึงมาได้แค่นี้ แหละ
They would not allow one of their most precious pearls to slip off its string.
ฆ่าพวกกูไป 2-3ชีวิตอะ
They would not
ใช้ฮิวก่อนเลยอะ
allow the sun to fade.
ซื้อเล่น
เย็ดเข้รวยจัด
พร้อม
Increase Max Stamina +1 Hitting Combo Attack Finisher Will Consult Extra Damage อ๋ออันนี้ใส่ไม่ได้ซ้ำ ทำไมกูจนจังมีแค่40 60เอง Increase Stamina กูจะเอาทำไมวะ ไม่ต้อง Increase ก็ได้ Reroll แป๊บ Air Attack อ้าวเอาอันนี้แหละ เออก่อนหน้านี้ไม่ได้ใช้ไอ้สัตว์มา
ลองท่าอยู่
ก่อนหน้านี้จะใส่ก็ใส่ทับไม่ได้ แล้วกูเน้นแต่ Air Attack ด้วยกระโดดตีอย่างเดียว
มา กูให้ฉากเปิดตัวมึงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกัน
เห็นด้วย
ไอโฟอาร์ม
ไปกลาง
มาเลย ไอมาริก หนึ่งทีก่อน
ตูมไปก่อนมึงติดไฟไปก่อน
ง่ำ ทำอะไรได้ไม่รู้ หรือว่ากินเลือดวะ จอก ลบ เตียงกาไหม จอก
ปึ้ม
ลบ
ปึ้ม ระเบิดไฟไปเฮ้ยไม่โดน
เฮ้ยเฟสสองนะ เฟสทุบนะ ตรงกลางทุบ
เฮ้ยกูปาไฟไม่แม่น
เอาอัตลักษณ์แกมา สิงฝัน กูได้ละ
โอ้ย
ไรเดอร์พันโอ้โหไม่ถึง
ไรเดอร์พัน โอ้ยโอ้โห ว่ะ
ลงกะเฮ้ยอันนี้ยังไม่ทุบ อันนี้เตียงกากลับหลังก่อน
เฮ้ยโอ้โฮ
<laughs> กูก็พูดอยู่
กูคิดว่ามันจะไอ้นี่แล้วไง คิดว่าเป๊ะแล้วไง
อะไรแบบ
เลยรีบไปหน่อย
อันนี้เข้ากลางแล้วเตรียมหลบ
ปาไฟไว้ก่อนเลย โอ้โฮแล้วตอนที่มันต่อยเข้าใกล้ไม่ได้ด้วย อ้าว
โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหใครมันยุ่งวะ
เฮ้ยโอ้โห โอ้ยฝันที่นี่ก่อน สัตว์ ไฟไปแดกเฮ้ยโอ้โหมึงหลบทำไม
กูหลบไฟมึงอะเมื่อกี้ <laughs> ทุบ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  โอ้ย
ไฟเต็มแมปไปหมด ได้ไรเดอร์พันมาแล้วนี่หว่า อยู่นิ่งหน่อยขอต่อยหน่อย ขอต่อยหน่อย ยืนแดก
ขอสิงฝัน ไปเด้อพัน
โอ้โหถ้ามันเอาไฟมาไว้ที่พื้น
เขาจะลืมกินเลือดมั้งนะ
ถ้ากูเข้าไปไม่ได้
เดี๋ยวกูไปตีเลเซอร์ให้ มานี่เลย จะคานไปไหน จะคานไปไหน
แล้วมึงดูดิมันมีไฟแล้วจะเข้าไปยังไงวะ ต้องรอมันออกมา
รอมันออกมา
เอากูสุมไฟให้อ่ะ
ไปไหนแล้ววะ <laughs> ทุบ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  โอ้โห
โอ้โห
กระโดดไม่ได้เลย ฟาด
มึง
ฟาด
รวมตบป้องกู
โอ้ยกูหิวเลือดอยู่ แม่ง ตาลักมา วุ๊บ โอเคได้ระเบิด
เลเซอร์โอ้ยโอ้โห ใช้เลือดสุดท้ายละ
มันจะตายแล้ว งั้นกูก็ใช้เลือดสุดท้ายเลยกันมาไว้กันไปเลย
ระเบิดไปก่อน ตายสักทีเถอะว่า
อืม
ฝืนไปเลย
เย้
Energy released by the death of a god, even a fake one, is enough to rip a hole into the next sphere.
โอ้ก็ไม่ เท่าไหร่ป่าวะ เอาจริงแค่เราไม่ เอาจริงไง
แม่ง
Is that
ใช่ป่ะ
Souls-like แบบ Souls-like แบบ
an arc pattern?
เหี้ยๆเลย
สนุกจัด อะ
Smells like it is still active. Best not to touch it, or you might burn yourself.
ไป
Next hit is guarantee crit cooldown 20 วิ Your crit deal additional damage
ตัวกูมี ขนเลยเต็มหมดเลย
ไปไม่ได้อะ
ไป
ไปต่อไหม ฝั่งนู้นอัปเกรดนะทีนี้
จัดปะล่ะ
ก็ลองดู
You humans came to value intelligence above all else. With the creation of the monad, you got more of it than you could possibly handle.
ยังไงมันก็ให้มัน แค่นี้อยู่แล้ว เฮ้ยแปลกๆทำไมมีอะไรตั้งแต่ตรงนี้
But intelligence, it turns out, is not the same thing
สวัสดีแมงมุมไม่ เจอกันนาน
as wisdom.
อุ๊ยโอ้โฮมึงเกรียนเหมือนเดิมเลยนะไอ้ พวกเวรเอาไฟกูแดก
แล้วเราใช้เลือดหมดแล้วดิเราใช้เลือดเล่นหมดแล้วเพื่อน
เออว่ะ ต้องไปซื้อใหม่
ที่จริงไม่ต้องใช้ก็ได้นะ กับพวกแม่งอะ
ไม่กูใช้กับบอสนะเมื่อกี้
เออหมายถึงกับบอสด้วยเลย เราไม่ต้องใช้ก็ได้ไงที่จริงอะ
ก็เหี้ยแล้วของกูอะต้องใช้ ตายห่าแล้ว
ยิงปัน งำอ้าวกินผิด โอ้ย
เฮ้ยอ้าวชิบหายก่อน
ไว้เพื่อน
มาแล้ว ให้มึงตามมาช่วยหน่อย โหลดไวไปหน่อย นี่อะสิงฝันการพลาดจากคนอื่น เฮ้ยเหี้ยชายคูรุต อ๋อ
<laughs> เท่จัด
ยูฮูมัน
อุ้ย
Final Flash
สิงฝัน งำ
ปึ้งเข้า ปึ้งเข้า
ตัวกูกลายเป็นอะไรไปแล้วนี่มีขนอะไรเต็มไปหมดนี่
โยโฮ <laughs> ไปเอาชุดอะไรมา
โอ้ยเจ้านี่
เอาไปแจกก่อนเลย ติดเผาไป
อู้ย296
ไฟหมดน้องเติมไฟหน่อยอือ
คริติด
ไฟหมดน้องเติมไฟหน่อย เฮ้ยไอ้เหี้ยต้านทานเหรอ จังหวะที่มันต้านทาน
เออมากันอีกแล้ว
จะระเบิด ระเบิดใส่พวกตัวเองทำไมไอ้เวร
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเลงกูเหรอ นี่ สิงฝันเอาพลังมาดิ
ถึงฝันโอเค เวิร์กกูขอดีๆมึงจะเอา ไปอีกหรือโอ้โฮมึง ตีกูโดนพิษ
ทันเลยนะโอ้ยเชี่ยไม่ทัน
เผาไปก่อนเผาไปก่อน
อย่า
ไป
ไอตัวม่วงนี่อ่ะ เอาแม่งก่อน <laughs> ยังไงก็ได้ต้องเอามันก่อนอะ
เออ
สิงฝัน งำเอ้างำไม่โดน
พ่อมึงเหอะเออไอ้สัส โกงเกินไปแล้ว ไป skill ครบทุกแถวครั้งแรกไอ้เหี้ย ได้ของไม่ซ้ำกันสักที เพิ่งจะเคยมีครบทุกแถว
มา
เหมือนเมื่อกี้กูกับมึงจะชนกัน
ไอตัวนี้มาอีกแล้วว่ะ ไอตัวนี้มันอยู่ทุกด่านเลยเหรอวะ
นั่นน่ะสิ มอนเบสิกอันเนี้ย มันอยู่เฟส2ทุกด่านเลยนะ
เอาพลังมา ปึ๊บไฟไป มานี่มา ทุบ เฮ้ยชุบหลบหลบ นี่อะไร
ได้ skill มาแล้วก่อน
skill มันทำอะไรได้ปะ
เอ่อไม่รู้
<laughs> มึงจะเอ่ยเลย
เดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปลองแบบ
โอเคแบบไป
เดี๋ยวไปใช้กับบอสดีกว่ามั้ง
ใจบอสแล้วนี่ โอ้มาเป็นพวงเลยวะ
เนี่ยกูใช้กับไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลย
อุ้ยตัวเขียวคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยว
ร่างใหม่เหรอ
อ๋อต่อยพื้นก่อน
อ๋อโอเคแบบ
กระโดดต่อยพื้น ตอนมีสิ่งฝันยังเร็วจะตายแล้ว
ไม่มีดีว่ะเอ้ยโอ้โหเมื่อกี้มีพอดีเลย เอาพลังมา อ๋อถ้าเราครบ100เราก็จะสามารถสิงได้แต่ถ้าไม่ครบก็คือสิงไม่ได้ ก็ว่า
บอกกูนั้น มึงพูดไปเลย <chuckles>
พูดเองลืมเองอะเพื่อน อย่าใส่ใจ โอ้ยบอสแล้วเพื่อนโอ้
โอ้
ไปซื้อเลือดเลยกู
ขอซื้อเลือดก่อนเลย
There was something in humans that defied measure and quantification.
ซื้อเลือดก่อนเลย
That was the reason you were destroyed.
ไม่ให้ reroll แล้วด้วยอะ
No hard feelings, I hope.
กูยังไม่มีธาตุเขียวทีนี้ หรือมีแล้ววะ เพราะธาตุเขียวมีแล้วรีโหลดก่อนแล้วกัน
เฮ้ยกูมี โอ้โฮกูมีนี่แค่4 70เองอะ ขายอะไรได้บ้างวะขายอะไรดีวะ อันนี้คืออะไรอะ บวก damage แสงขายไป
ครับ
อันนี้ Healing อันนี้ Increase คริโอ้โฮคริไม่จำเป็นสำหรับสายกู
ของกูจำเป็นอะ
อ้าวเดี๋ยว
ไปเพื่อน
มันซื้อเลือดได้แค่อันเดียวเหรอ Out of stock อย่าบอกนะว่ามีจำกัดมึงซื้อหมดแล้วมึงซื้อกี่อันเมื่อกี้
อันเดียว
King of Jade โอ้และอัปเกรด skill ก็ช่างใช้ทั้ง100นี่ เออว่าเราไม่เคยอัปเกรด skill เลยนะ
เออว่ะ
ที่มันใช้100อะ แต่จะไปฟาร์มมาจากไหนว่ามันให้มาแค่นี้ เลยไม่ได้อัปเกรด skill เลยชุดเท่ใช่ไหม
You will always be just a speck of dust in my hourglass,
ผมให้โอกาสมึงดูครั้งสุดท้าย
no matter how many times you manage to turn it over.
ก่อนที่มึงจะ ตายซะ ไอหัวกะโหลก บินได้
ทริคในการสู้กับมึงแล้ว
<laughs> มึงดูหลอดดิ แค่2 ครั้งเท่านั้น
เอาไฟไปแดก
กับการเป็นฮีโร่ แค่1 ถึง 2 ครั้งเท่านั้น ใช่ไหมเด็ด
จริงด้วย
ลุย <laughs> กูไปก่อนเลยกูรีบ
เอาลูกไฟไปก่อนเลย เฮ้ยขอสักหลอดนึงวะ
อุ้ย พวกมึงอีกแล้ว ไปละเจอกันเพื่อนแยกกัน โอ้โห
โอ้ย หายแล้ว เพราะเฟสนี้มันขามยังไม่รีบขึ้นนี่หว่า ตีไปก่อน
ไรเดอร์พันช์
เออมาไอ้สัตว์ ขวานไฟ
โอ้ไวจัดเพื่อน
เฮ้ยกูทันปะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
เกือบ
เสี้ยววิ แล้วก็กูมีอันนี้ให้มึงด้วยอืม
ฟาด ฟาดฟาด ลุกเข้ามา ฝั่งนู้นมีลำแสงอะไรด้วยปะนะ
มีไอ้เหี้ยเนี่ยยิงกูอยู่ โอ้โหตายกูรู้
เอ้าสวัสดีเพื่อน
โดนหนอน โอ้โหโดนหนวดโอ้โหโอ๊ยตายเลยมั้งกูตายเลยมั้งกู
อย่าตายอย่าตาย กูไม่ไหวขาดมึงไม่ได้เพื่อน
ขออยู่ก่อนขออยู่ก่อนมา
<laughs>
โอ้โฮ แล้วไอ้หมึกมันก็ไล่ล่ากูไอ้เวร
เดี๋ยวไอ้แมงมุมไม่ตายเฉย
โอ้โฮ มันไล่ล่า
เอาสิงฝันมา ไหนก็ มึงมานี่อะไรไอ้ตัว ระเบิดได้เนี่ย อยู่นั่นเองเหรอไอ้บีเมอร์ โยฮู ความมันนี่มันอะไรกันนี่ ทดฝากตีขาหน่อยนะเพื่อน
ตีอยู่ตีอยู่
ไอ้ที่กูมั่วตัวดีวะ
อุ๊ยโอ้โฮแม่งสะดุดขา
มั่วนะ โอ้ยก็ยิงลำแสงมาทางแต่กูเนาะ มาดิ โอ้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 
รอบนี้มึงตายไอ้สัตว์รอบนี้มึงตาย
เอาสิงมา มุด
เฮ้ยตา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 ยเออ
จบไป เชี่ยเรากลับมา
อา
comeback จัดเลยว่ะรอบนี้ว่ะ
เฮ้ย
โอ้ เกมมันก็มีเท่านี้ว่ะทุกคน
อุ๊ยแล้ว skill มันเหมือนจะอัปเกรดกว่าด้วยนะเนี่ย
โอ้โห
แต่มันใส่ทับไม่ได้
โอ้โหงั้นก็ต้องอันนี้แล้วดิวะทศนะเกมมันเล่นได้เท่านี้ ก็ต้อง
จริง
โอเคครับก็ต้องจบกันไปแล้วสำหรับเกม God Breaker นะครับผมกับรันทศต้องลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่ตอนเกมเต็มนะฮะอาจจะมีโอกาสได้มาเล่นกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ใส่ทับไม่ได้จริงเหรอวะ ใครออกแบบวะไอ้เหี้ยเรียกมาต่อยดิ
<laughs> ทำไมวะ
เฮ้ยยังไปต่อได้อีกเหรอ
มันก็ไปวนแล้วปะ
แล้วมันจะอัปเกรดขึ้นเปล่าไปส่องๆไหม
ไปลอง อยากรู้ก็ไปลอง
เพราะว่านี่เราก็ชุดเต็มอยู่นะเนี่ย
โดนบอลทีเดียวตายนี่คือแบบว่าตัดทิ้งเอานี่จบแล
อ้าวของเต็มเลย้
ว บอกพอได้แล้วไอเด็กเหี้ย อุ้ย
อิ่มเกินแล้วไอ้สัส demo อะ
ค่าไป 67ถึง59อ๋อมันกดดูไอ้นี่ไงดูของไง ก็อดเบรกไป14ทดก็อดเบรกไป11 เนี่ยยังเหลืออีก3โลกนะที่เรายังไม่ได้เล่นนะฮะ ก็อาจจะ ไว้ในสตรีมกันเลย เกมมาขายวันที่เท่าไหร่ครับคุณโทษนะ
นั่นดิไม่ได้ดูเลยเนี่ย
อ้าวเกมขายแล้วนี่หว่า <laughs> เกมเต็มขายแล้วนะ ไปจับ
เท่าไหร่เหรอ
264 บาท
เฮ้ยไม่แพง
แล้วยังมีสายอื่นให้เราลองเล่นอีก น่าสนใจ
ถูกกว่าอีเดนครับด้วยเอางี้ดีกว่า
<laughs> โอเคฮะ ค่อยว่ากันใหม่นะครับผม ลารอบที่2ฮะ ไปแล้วทุกคน เจอกันฮะ
<chuckles>